หนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งของท่านประธานเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาตินะครับ ต่อต้านทุจริตแห่งชาตินะครับผมแล้วท่านนะครับได้นำเรื่องราวของผม หลังจากที่มาพบกับผมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ปีเศษแล้วครับ มาพิสูจน์ทราบกับผมว่าคนแบบนี้มีจริงเหรอเห็นอดีตปัจจุบันอนาคต ถ้าไม่จริงแล้วก็เสร็จพี่นัทครับนะฮะเสร็จหมายถึงว่าผมอาจจะโดนดำเนินคดีไปแล้ว แต่ด้วยความรักเคารพซึ่งกันและกันพี่นัทเป็นคนดีมีเมตตา ผมเคารพรักเหมือนพี่ชายร่วมสายโลหิตนะครับ ท่านได้นำหนังสือเรื่องราวแบบนี้มาจากหนังสือพิมพ์รายวันพิมพ์ไทย ซึ่งผมเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์หนังสือพิมพ์นะครับ ที่ได้รับเกียรติลงติดต่อเนื่อง มาเป็นร้อยกว่าตอนแล้วครับ ซึ่งขณะนี้ก็ยังลงอยู่ครับ ติดตามนะครับอ่านได้นะครับในหนังสือพิมพ์รายวันพิมพ์ไทย และโดยเฉพาะคุณวิทยาคุณสมนึกวิทยารักษานะครับ ท่านเป็นประธานกรรม กรรมการบริหารครับผม และพี่นัทนำทุกนะครับบุคคลในบางส่วนนะครับ ซึ่งสัมผัสกับผมมาลงในหนังสือเล่มนี้ครับผมพบมนุษย์ตาทิพย์มองเห็นอดีตปัจจุบันอนาคตฉายาตุ้ยเอ็กซเรย์เร็วๆนี้นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นให้เกียรติอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากให้เกียรติเล่มที่สองมาคนตาทิพย์เตือนภัยพิบัติจากอนาคตนะครับ สมายบุ๊คครับผมทั่วประเทศไทยเร็วๆนี้ครับผมและนะครับทุกท่านติดตามได้ในโอกาสใกล้เคียงนี้นะครับ รายได้ที่จำหน่ายหนังสือนะครับ ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับ ไม่ได้เอาเข้าพกเข้าห่อนะฮะแบ่งเป็นสามกองทุนครับสงฆ์ที่อาพาธผู้ด้อยโอกาส และผมเป็นที่ปรึกษาของมูลนิธิคนหูหนวกแห่งประเทศไทยนะครับ เฉลี่ยกันไปครับพี่นัทกับผมใจเดียวกันครับ เป็นใจกุศล ผมขออนุญาตหยิบหนังสือที่เป็นสิริมงคล มาให้ทุกท่านที่ชมรายการนี้อยู่ทั่วโลกใบนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อนะครับว่าประวัติศาสตร์ชีวิตจากปลายปากกาครับ สุภาพสตรีซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือและเป็นผู้เขียนทุกตัวอักษรขึ้นมาด้วยลายมือของท่านเองนะครับ เป็นคุณแม่ของผมผู้ให้กำเนิดตุ้ยเอ็กซเรย์พร้อมกับลูกห้าคนนะครับ พี่ตุ๋มพี่ต๋อมตุ้ยเอ็กซเรย์หนุ่ยตวงครับ เนี่ยครับแม่ผมใช้ชีวิตนะครับ ตั้งแต่อยู่บนโลกใบนี้มา แปดสิบสี่ ปีแล้วครับ ผ่านสงครามโลกสองครั้ง สงครามอินโดจีน สงครามโลกครั้งที่สองและก็อยู่มาสี่แผ่นดินแล้วครับผมทุกตัวอักษรเรื่องนี้ ประวัติในลักษณะของต้นตระกูลของผมสองร้อยกว่าปีมาจากไหน แม่ของผมผ่านร้อนผ่านหนาวมารักนวลสงวนตัวเป็นอย่างไรดำเนินชีวิตอย่างไรอยู่ในเล่มนี้ครับ ผมขออนุญาตนิดเดียวครับผม นะครับ แม่ผมตอนที่เป็นอาสากาชาดในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมนี่แหละครับ แววตาใสซื่อบริสุทธิ์ครับ สอนผมมาตั้งแต่ผมอายุห้าขวบนะครับ ตุ้ยเดินผ่านผู้ใหญ่ก้มนะลูก อย่าพูดคำหยาบ อย่ารังแกคนที่อ่อนแอกว่า ให้ช่วยเหลือคนที่นะครับอ่อนแอและก็ทำความดี นี่แหละครับ ผมครับแม่มาทั้งชีวิตนะครับ ครับแม่และครับแม่ตลอด ผมห้าสิบเอ็ดปีแล้ว ผมขออนุญาตอ่านนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่นะครับ ตัวหนังสือนี้ได้บันทึกอยู่หลังปกนะครับหากเปรียบดิฉันคือตัวละครเอกตัวหนึ่งที่ก้าวขึ้นสู่เวทีโลกมนุษย์นี้ได้แสดงบทบาทต่างๆมากมายตามจังหวะชีวิตและใกล้จะปิดม่านจบลงทุกทีคงเหลือแต่อดีตที่บันทึกไว้เท่านั้นครับผมต้องกราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้สั่งจองและซื้อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายประเทศและหลายจังหวัดนะครับต้องกราบขอบคุณครับผมประวัติศาสตร์ชีวิตจากปลายปากกาครับสนใจจะสั่งซื้อหรือจะซื้อตามหมายเลขนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจออีกสักนิดเดียวครับผมถ้าไม่หยิบแล้วก็ไกลอยู่ครับผมจะหยิบในลักษณะของหนังสือหรือในลักษณะของสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ นี่แหละครับผมสุภาพสตรีท่านนี้นะครับเป็นมะเร็งนะครับ ตอนอายุหกสิบเจ็ดปีฉายแสงมาแล้วยี่สิบเจ็ดครั้งนะฮะครับผมแล้วก็นะครับดูสิครับผม เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะฮะแต่ในที่สุดแล้วครับผมมาพบกับน้ำสกัดเห็ดผู้มาลานะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับครับผม นั่นแหละครับ คิดดูนะฮะฉายแสงยี่สิบเจ็ดครั้งครับนะฮะแล้วอีกสี่ครั้งดูสิครับทำอะไรนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับในสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามน้ำสกัดเห็ดพูดมาลานะครับทำให้สุภาพสตรีท่านนี้ขณะนี้หายแล้วครับผมผมขออนุญาตนะครับอีกสักนิดหนึ่งครับ ภาพอาจจะดูไม่ดีนะครับแต่ว่าผมจำเป็นต้องเห็นรูปของฝ่าเท้านะครับเจ้าของฝ่าเท้านี้นะครับ เป็นเบาหวานครับทุกท่านทราบดีนะครับเบาหวานถ้าเป็นแผลแล้วหายยาก ภาพที่หนึ่งเวอร์วะนะครับภาพที่สองดีขึ้นเมื่อพบกับน้ำสกัดเห็ดผู้มาลาภาพที่สามแห้งสนิทครับผม และทุกท่านครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับลักษณะของมะเร็งที่ไปฉายคีโมมานะครับหรือฝังแร่มาแล้วมีปัญหาข้างเคียงเมื่อเจอกับน้ำสกัดเห็ดผู้มาราดีขึ้นครับผมผมพูดเหตุและผลของความเป็นจริงนะครับอย่าเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์จนกว่าทุกท่านจะพิสูจน์ทราบด้วยตัวของท่านเองก่อนว่าดีจริงหรือไม่ติดต่อกับนะครับพี่ต๋อมคุณพิมรัตน์ขออนุญาตครับคุณณัฐวรัตน์นะครับหรือในลักษณะของพี่อ้วนซึ่งเป็นสามีสุดประเสริฐนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งขึ้นเห็นหน้าจอณบัดนี้ครับผมขออนุญาตนะครับอีกสักนิดเดียวตั้งตัวหนังสืออะไรครับนิตยสารเล่มนี้จุดประกายความคิดสร้างธุรกิจส่วนตัวนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นพร้อมกับร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทยครับผม เป็นผู้ที่นะครับให้หนังสือเล่มนี้วางอยู่ทั่วประเทศไทยขณะนี้น้องวีรเดชชูแสงกิจเป็นเจ้าของน้องเป็นคนดีมีศีลธรรมครับผม ผมพูดเหตุและผลนะครับแฟรนไชส์ต่างๆซึ่งมีคุณค่าอยู่ในหนังสือเล่มนี้ตั้งตัวครับร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นพร้อมกับร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทยครับขอบคุณครับและแล้วในที่สุดนะครับผมจะกลับมาพบกับท่านที่ให้เกียรติโทรเข้ามานะครับจากจังหวัดสมุทรปราการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเรียนสายกับคุณอะไรอยู่ครับ
คุณกันหาค่ะ
กันหาเหรอฮะ
ค่ะ
คุณกันหาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดนะครับได้ชมรายการทำนายทายทักมาบ้างไหมครับผม
ค่ะชมค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็น่าเชื่อถือค่ะ
น่าเชื่อถือนะครับ
จ้า
จะน่าเชื่อถือแบบไหนอย่างไรความจริงจะปรากฏในลักษณะของคำตอบของผมให้ทราบณบัดนี้นะครับ
ค่ะ
คุณกันหาเป็นคนบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเป็นคนที่มีน้ำเสียงและมีลักษณะกริยาวาจานำเสนอให้กับใครไม่มีเสแสร้งครับใจถึงใจและเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้และมีความสุขนะครับ เป็นผู้ให้มาตลอดครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพลงนี้ถ้าได้ฟังเมื่อไหร่ชื่อเพลงนี้คือตัวตนของคุณกันหานะครับ หนึ่งในร้อยเคยฟังไหมครับ
ค่ะ
หนึ่งในร้อยเคยฟังเพลงนี้ไหมครับผม
เพลงอะไรคะ
หนึ่งในร้อยครับ พราวแพรว
ก็ไม่ไม่เคยฟังนะคะ
ไม่เคยฟังนะครับพราวแพรวอันดวงแก้วแวววาวสดสีงามหลายหลากมากนามนิยม
อ่าค่ะ
มีท่อนจบท่อนนี้นะครับมีความหมายร้อยคนมีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับคุณกันหาคือหนึ่งในร้อยผมไม่ได้ชมนะครับผมพูดความจริง
ค่ะ ค่ะ
พร้อมยังครับปัญหาสองข้อข้อที่หนึ่งเชิญครับ
ค่ะ ก็อยากให้อาจารย์ดูบ้านให้อะค่ะว่า
ครับ
บ้านที่อยู่นี้ดีไหมคะ
บ้านที่อยู่นี้นะครับผมไม่ต้องถามบ้านเลขที่ด้วยผมไม่ต้องถามว่าอยู่ณที่ไหนด้วยแต่ภาพขึ้นมาเลยนะครับบ้านนี้ที่อยู่อาศัยมีใครอยู่กันบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็มีลูกๆสามคนค่ะ
ครับผมตอบเลย
แล้วก็มีสามีค่ะ
ได้ครับผมตอบเลยครับบ้านนี้อยู่ดีครับผมและเขาขีดเส้นใต้มาแบบนี้นะครับใครขีดเส้นใต้ธรรมชาติครับขีดเส้นใต้มาบอกว่าบ้านนี้ให้อยู่เฉพาะคนดีเท่านั้นครับผมคนไม่ดีอยู่ไม่ได้ผมบอกได้เลยนะครับเข้ามาแล้วจะมีปัญหาร้อนรุ่มกลุ้มใจจะต้องออกจากบ้านนี้ไปครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผมพูดเหตุและผลนะครับและโดยเฉพาะบรรยากาศในบ้านนะครับเป็นบรรยากาศในลักษณะก็คือความสมานฉันท์เป็นบรรยากาศในลักษณะของความอบอุ่นครับผมบ้านนี้อยู่ดีครับอยู่แล้วหลับสบายปัญหาต่างๆเลยก็ตามนะครับคลี่คลายเมื่อเข้ามาในบ้านนี้ครับผม
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมพูดชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าบ้านนี้อยู่ไม่ดีผมจะพูดเลยนะครับว่าให้ขายไปเลยหรือว่าในลักษณะอพยพออกมาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมพูดแบบนี้เป็นเหตุเป็นผลนะครับ ข้อที่หนึ่งตอบแล้วครับข้อที่สองเชิญครับ
ค่ะ ค่ะสุขภาพค่ะ
สุขภาพนะครับได้ไปตรวจร่างกายมาบ้างไหมครับคุณกันหา
ค่ะตรวจค่ะตรวจทุกปีค่ะ
ล่าสุด ล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
เมื่อเดือนพฤศจิกาค่ะพฤศจิกาปีที่แล้วอะ
ครับมีเอาครับผมตอบนะฮะ
ค่ะ
ทุกท่านครับวิจารณญาณนะฮะผมคุยแบบเหตุและผลภาพขึ้นมาแบบนี้ครับในลักษณะของมะเร็งนะไม่มีครับนะฮะมะเร็งในทุกอวัยวะไม่มีได้ไปตรวจมะเร็งไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีครับสองไม่มีวัณโรคนะฮะไม่มีเอสไม่มีลักษณะของกลุ่มเชื้อในลักษณะที่เป็นอันตราย
ค่ะ
ไม่มีลักษณะของนะครับ
ค่ะ
อวัยวะที่จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยครับแต่มีภาพอยู่ภาพหนึ่งระวังให้ดีนะครับคุณกันหา
ค่ะ
ภาพนี้เกี่ยวกับสุขภาพแต่ทางอ้อมนะฮะ จะเกิดอุบัติเหตุเสียหลักลื่นล้มในห้องน้ำครับผมแผ่นยางกันลื่นราวเกาะในห้องน้ำมีไหมครับ
ค่ะ อ๋อ ยังไม่มีค่ะ
ไปใส่ซะครับผมกันเหนียวเลยนะครับเสียหลักจะได้จับราวนะครับเสียหลักจะได้ยืนในลักษณะแผ่นยางกันลื่นซึ่งแน่นหนานะฮะปูแผ่นยางกันลื่นอย่าปูแผ่นเดียวนะฮะต้องปูในลักษณะให้ชิดติดกันจะสองแผ่นหรือสามแผ่นแต่ไม่ต้องปูให้เต็มบริเวณพื้นห้องน้ำนะครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมภาพของคุณกันหาก็เสียหลักลื่นล้มในห้องน้ำนะครับ
ค่ะ นะคะ อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มมีแล้วนะครับ
ค่ะ
คุยกับผมเหตุและผลใช่ไหมฮะและครั้งที่แล้วโชคดีครับไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับผมตอบเหตุและผลนะฮะของความเป็นจริงบ้านตอบแล้วสุขภาพนะครับกำลังจะนะครับดูอีกหนึ่งข้อครับมันจะมีอยู่ตรงนี้อย่าวิตกกังวลนะฮะมันมีลักษณะผมเรียก
ค่ะ